เพื่อให้เข้าใจและได้ประโยชน์ มีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะต้องดูต่อเนื่องมาจากเกมที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ก็ขอเริ่มจากข้อหนึ่งเลยครับ จริงๆแล้วนะคือผมไม่เก่งครับ คือที่ทำวิดีโอนี้ก็เพื่อมาบอกไว้กันตัวเองไว้ว่าว่าดามเก่งนักเหรอ ผมไม่เก่งครับ แต่ผมพุ่งเป้าไปที่ตอนนี้เนี่ยจะทำตัวเองเนี่ยให้ดียิ่งขึ้น เมื่อเจอใครสักคนเนี่ยเราก็มาร่วมด้วยช่วยกันให้เป็นดีในแบบที่เป็นพวกเรา จากนั้นเนี่ยเมื่อเราทำอะไรต่างๆดีขึ้นแล้วเนี่ยเราก็สร้างเครื่องมือดีๆ มาช่วยญาติได้ แนวคิดก็เป็นแค่ประมาณนั้นเองครับ ง่ายๆครับ แปลว่าผมไม่เก่งครับ แต่การที่เราจะทำอะไรได้สำเร็จเนี่ยเราต้องร่วมด้วยช่วยกัน แล้วที่ผมบอกว่าปฏิเสธความรับผิดชอบเนี่ยผมผ่านชีวิตมาพอสมควรครับ ปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยผมเห็นว่าเกิดจากคนจริงๆ คือจริงๆแล้วคนทุกคนเนี่ยมีส่วนดี มีข้อดี แต่การที่เราหมกของไม่ดีไว้กับตัวเนี่ย แล้วเรามาเจอกันเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันเกิดผลเสียขึ้นมาอย่างมากมาย ซึ่งถ้าใครจะเข้าใจเนี่ย ก็อยากให้ไปดูเกมต่างๆครับ ตั้งแต่โดยเฉพาะเกมที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้าทับหนึ่ง จนถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้าทับแปด พิมพ์เข้าไปเลยครับ จริงๆแล้วเนี่ย ผมเองก็ไปดูเกมที่เป็นรายละเอียดอยู่ที่แนบในลิงก์นะครับ ก็กดเลื่อนลงไปดูมันจะมีรายละเอียด ก็จะมีชุดคนเรามีดีด้วย อยากให้ไปดูครับ ปัญหาทั้งหมดอยู่ที่คนครับ ถ้าคนได้มาลอง แล้วตั้งใจที่จะดีให้ต่อเนื่องยาวนานสักนิดนึง คนเราจะติดในสิ่งที่ดีครับ ก็จะยืนยันครับว่าอยากให้ตอบจริงๆครับว่า เราอยากไหมครับ ที่อยากจะพ้นจากสภาพชีวิตแบบเดิมๆของเราอ่ะ ซึ่งอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างเนี่ย ไปอยู่ในสภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น เรามั่นใจยิ่งยิ่งขึ้น อยากให้ระบุเองจริงครับว่าสิ่งที่เราถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ สิ่งที่เราจะทุ่มเทพลังชีวิตของเราเนี่ยคืออะไร ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ใช่ แล้วถามว่าผมทำวิดีโอนี้หรือวิดีโอเกมต่างๆเนี่ยมาเพื่ออะไรครับ เพื่อที่วันหนึ่งครับ ผมจะได้เจอพวกเราซึ่งมีคำตอบที่ใช่ ใช่จริงๆ แล้วเรานำคำตอบที่ใช่นั้นเนี่ยมาบอกกัน แล้วมาร่วมพัฒนาคำตอบที่ใช่ยิ่งขึ้นของพวกเรา อยากให้ดูเกมต่อไปจริงๆนะครับ เกมที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ